สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ dream world
ไม่เอาหรอก
เราก็มาพบกับดอกดาวเรือง
ถ่ายทำไมเราไป
เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะ โอ้
ไปปีนต้นงิ้วกัน
ปีนตัวนี้ เป็นนกทองใช่ไหมคะ
เราไม่เคยเห็นรองเท้าอะไรใหญ่ขนาดนี้
เว้ยมียักษ์นอนอยู่นะคะ เราต้องเสียงเบาๆ มีเสื้อผ้ายักษ์แขวนอยู่ด้วยค่ะทุกคนโปรดอย่าปีน
ทุกคน
No
เราจะพาไปดูไข่ยักษ์กันนะคะ
ไข่ยักษ์ เอ็นดูน้อง แต่ทุกอย่าง ช้อนนี่มีเด้งดึงเด้งดึงด้วยนะคะ มันเด้งได้หรือเปล่าเนี่ย ได้นะได้ <laughs> ระวังหักระวังหักทำอะไรคะ อันนี้
ไปค่ะต่อไปไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ
โอ้ ไม่ได้ช่วย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เราจุดไฟพี่มีแอร์ตรงนี้นะ
มันเข้าไปได้
มี2คนนะคะ มีตากล้องกับคนนี้ค่ะ กับแบมนะคะ ที่ไม่เคยมาสวนสนุกเลย <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปแล้วก็จบไปจากตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็วาร์ปไปที่อื่นกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่ไหน
ก็รอชมนะคะทุกคน บาย
เฮ้ยมันมี
ใครกลัวเอวไม่ยาวไม่เรียวนะคะ มากระจกนี้ในบ้านยักษ์ ไหนลองเราปล่อยธรรมดาสิ
เบส ไม่เอาแล้วเราเฮ้ยมีแว่นตาด้วย
เมืองยักษ์ค่ะ เมืองยักษ์ แว่นตานะคะ ภาษาเกาหลี คืออันกยองนะคะ อันกยอง สิ่งต่อไปนะคะ ที่เราจะเล่นก็คือ 4D Adventure ค่ะ พยายามเดินนิ่งที่สุดนะคะ เพราะเราไม่มีกล้องดีๆเลย เรามีแค่โทรศัพท์ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามันสั่นนะ เปลี่ยนใจนะ เปลี่ยนแผนจาก 4D Adventure มาที่เอเลี่ยนก่อนนะคะ
มาทายกันว่าเราจะกรีดหรือเปล่า
<laughs> นั่นสิ จะกรี๊ดไหม
เพราะเราเป็นคนที่กลัวเอเลี่ยน
มันน่ากลัวไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แบม เราสามารถถ่ายวิดีโอได้ปะ พนักงานมาแล้วค่ะ พนักงานมาเปิดแล้ว ข้างในเป็นสีฟ้าหมดเลยค่ะทุกคน ไหนขอดูสีหน้าที่ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรเลยค่ะ
มันคู่ขึ้นมา
เฮ้ย
มันน่าจะน่ากลัวมากเซนเซอร์
เซนเซอร์ตา <laughs> สตาร์กับ
ระแวงไปทั่วแล้ว
เออไม่รู้ว่ามันจะมีเอเลี่ยนหรือโผล่อะไรออกมาจากไหนหรือเปล่า
โอเคออกเลย
เราประจำกันที่ทางออกดีกว่านะทุกคน เราอยู่ตรงนี้นะคะ
เราอยู่ตรงนี้กันดีกว่า
ถ้ามีอะไรออกมาปุ๊บเราก็จะวิ่งหนีเลยนี่
ถ้าเกิดมีคนเดินเข้ามา
เราออกกันเนี่ย